ก็ที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ เป็นทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่สองที่เขาบอกบาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว กับ บัว ทุ่งที่หนึ่งครับ มองเห็นไกลๆนู้น ก็ ไม่รู้จะเดินตามไปดูหรือไม่อาจจะไปครับ อันนั้นคือทุ่งที่หนึ่ง เขาบอกว่าบานแค่ทุ่งที่หนึ่งกับทุ่งที่สองนะครับสำหรับ บัว บัวสวรรค์ครับ <laughs> เทพสถิตเลข ทุ่งกระเจียวครับก็มีรอยนักท่องเที่ยวมาอยู่ครับ อันนี้ให้ดู สวยงามเพลิดเพลินเจริญใจ ดอกกระเจียวบานแล้วที่ชัยภูมิ แม่ดอกบัวตูม หืม อ่าดูไปเรื่อยๆครับพี่น้อง พอจะเตะตาไหมครับ เห็นดอกกระเจียวบอกกระเจียวดอกกระเจียวดอกกระเจียว ให้ดูครับ อ่าสามร้อยหกสิบองศาเลยครับพี่น้อง ดอกกระเจียว บานแล้ว ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองครับตามมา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 ครับพี่น้อง ใครที่ยังไม่มาก็ตามมาครับตามมาตามมา อ่าอยากให้ดูไกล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 ครับ นี่ก็เหมือนฟ้าฝนมาก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะว่า ดูครับสวยงามขนาดไหน ฝนสงสัยจะหาใหญ่อยู่เหมือนกันครับ รอบนี้เม็ดใหญ่ ดูครับ อันนี้ก็คือ ทุ่งบัวสวรรค์ทุ่งที่สองนะครับ สำหรับทุ่งที่หนึ่งทุ่งที่หนึ่งมองเห็นไกลๆนู่น ฝนก็เม็ดใหญ่ อยู่พอสมควร นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินออกครับ ก็เกิดเรียงรายเรียงรายเรียงราย ก็บางจุดเหมือนจะมีปลูกเสริมด้วยนะครับ เนี่ยกำลังงามเลย อ่าเขาก็ได้เปรียบอยู่หน่อยหนึ่งเขาก็บานได้นานครับนี่เนี่ยสมมติตรงนี้ตรงนี้เขาหล่นไปแล้วเขายังจะมีต่อขึ้นมา ครับ ส่วนที่ยังไม่บานก็เตรียมแทงท่อขึ้นมานี่ฮะ อันเนี้ย มีดอกแน่นอนแต่ละต้นขึ้นมา ไม่ใช่ไม่มีดอกครับจะดอกใหญ่ดอกเล็ก อยู่ที่ต้นสมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์ประมาณนั้น เขาถึงไม่ให้คนเข้าไปเพราะว่า อาจไปเหยียบต้นดอกเล็กต้นเล็ก ที่ยังไม่แทงช่อดอกออกมา เดี๋ยวผมจะพา เดินไป ทางโน้นนิดนึงครับ ก่อนที่จะเดินกลับ นี่ครับ ตามมาตามมา นี่ครับจุดนี้ก็ขึ้นหนาพอสมควรครับ นะ ต้นนี้ก็ขึ้นดกหนาอยู่พอสมควร ก็ ดอกกระเจียวที่เห็นได้ยินเสียงนี้ไม่ใช่เสียงรถนะครับเป็นเสียงลมกันโชก นี่ครับมันกำลังแทงช่อดอกมาเยอะเลย ก็ปลายเดือนกรกฎาน่าจะสมบูรณ์ ประมาณนั้น อันนี้ครับผมให้ดู ทุ่งนี้สวยครับ ก็ให้ดูครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าสู่ผาเพลินใจนะครับ ว่าเป็นยังไง หลังจากฝนตก มีไหมเมฆหมอกไม่มีครับ นะทางโน้นก็ หนักมาเลย นี่เขาบอกว่าผาเพลินใจก็เหมือนกันครับ สูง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  ครับ สำหรับคลิปทุ่งดอกกระเจียวบัวสวรรค์ที่ทุ่งที่สองก็คงจะจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า อืม ฝนก็จะตกครับ คงได้แค่นี้ครับ